ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง อือหือ
พี่น้องนี่เขาได้แล้วตัวนึงค่ะ
หมานจริงๆเลยนะคะ
นี่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป
แล้วพี่นาได้แล้วโอ้โหพี่นาโชว์หน่อยค่ะ
ได้ตัวนึงแล้ว
โอ้ตัวยังไงเลยพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วค่ะสวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ Nookao เลิกเรียนค่ะพี่น้องก็เลยมากับพี่สาวค่ะพากันมาว่าจะมาตกปลากับพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะเฮาถามไปเมืองนำกันค่ะว่าเฮาจะได้บ่เนาะรอบที่แล้วประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะ Nookao กับพี่สาวก็กลับมาเนาะแต่ว่าบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าน้ำไหลแห้งค่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ทันได้ฮู้ค่ะเฮาถามมาลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาจะได้ปลาบ่เนาะไปนำกันเลยค่ะ มื้อนี้แดดดีดีค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเนาะท่านในฮอดง่าย พี่น้องมาถึงไอ้ไม้เฮาแล้วค่ะ แต่ว่าแห่งบ่คือดอก น้ำไหลแห้งโพด บ่คือบ่คือบ่คือ ยังต้นอีหยังเนาะนี่เนาะ บ่คือค่ะพี่น้อง สงสัยจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ น้ำไหลแห้งโพด พุ่นเบ็ดเฮา <laughs> นะคะไทยบรรยากาศของเมืองเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศเฮา อ้าได้ปลาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าคนได้ปลาอยู่พี่น้อง พี่อุ้มได้ไหม ฮะ เอาได้สามตัวแล้ว ถ้างั้นจะย้ายมาตรงนี้ถ้างั้น อู้โชว์หน่อยค่ะพี่นา
นี่อาโชหน่อย
เอ้ ได้อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาต้องย้ายมาอยู่นี่ค่ะจังสิได้พี่อุ้มได้สามตัวแล้ว
พี่น้องนี่เขาได้แล้วตัวนึงค่ะ นี่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ได้ตัวนึงแล้ว พี่อุ้มกับพี่นา <laughs> แดดออกแล้วแดดดีค่ะค่ะพี่น้อง
มื้อนี้แล้วพี่น้อง
ปลากำลังเริ่มกินค่ะ พี่อุ้มได้สามตัวแล้ว Nookao ได้ตัวหนึ่งค่ะพี่น้องว่า
ว้ายพี่อุ้มได้แล้วพี่อุ้มได้แล้วพี่อุ้มได้แล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้องอุ้ยขอเจ้าของก็ได้แล้วปะนี่ ขอเจ้าของก็ได้ พี่อุ้มมันกินได้ยังอ่ะ ไอ้เอ้ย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 อุ้ยตัวใหญ่มากเลยพี่น้องอุ้ยตัวใหญ่ครับ อือได้แล้ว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 ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง อือหือหมานจริงๆเลยนะคะพี่นาได้แล้วพี่นาได้แล้วโอ้โหพี่นาโชว์หน่อยค่ะ
พี่นาได้แล้ว
โอ้ตัวยังไงเลยพี่น้องเอ้ย ตัวยังไงเลย อือหือ
ปลาเริ่มกินแล้วพี่น้องว่าหันว่าหันเพิ่นท่านได้มากินค่ะเกือบแม่นกลับบ้านเนาะนี่เนาะพี่อุ้มหมันหมันอีกแล้วได้ไหมโชว์หน่อยโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยได้อีกแล้วพี่อุ้มอ่ะหมันหมันมากเลย
หลุด ทำไมขึ้นมา หลุดไปตวงเลย
โชว์หน่อยได้ไหมคะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเปลี่ยนกันได้ไหมนะเปลี่ยนที่ได้ไหมโอ้พี่อุ้มหมานมากพี่น้องพี่อุ้มหมาน
พี่ร่างขันยากแล้ว
ปีกายกับหมานแบบนี้แหละค่ะโอ้ยพี่อุ้มทุกปีเลยพี่อุ้มอ่ะได้เอ้ย
ปลาเต็มตู้ทุกปีนะ
เออ
เปลี่ยน
ทุกปีเลย
เอาคนคนฟินแล้วไม่ได้ถ่ายไม่ยาก ตกปลา
ของเราเปลี่ยนคันเบ็ดเลยพี่น้องเอาคันยาวบ่นี่กับบ่ได้คือเก่า
เออ คนมา
บ่ได้คือเก่าบ่ได้คือเก่ามึงของพี่อุ้มหมายความว่าปลามันกินทางนั้นค่ะ
ไม่ยากแล้วเขาถาม
อ่าฮะนะเอาอีกแล้วนะโอ้ยหมายความว่าตรงนั้นมันมีปลา
ชนะ
หมายความว่าตรงนั้นมันมีปลา
อะไรเงี้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้องเอ้ยอุ้ยเริ่มมาแล้วปลาค่ะเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไหม
อันถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ
พี่อุ้มได้อีกแล้ว
เออแต่ต้องเปลี่ยนเหยื่อ
เฮ้ยนี่ของเฮานี่ของเฮาจ้ะพี่น้องตัวที่สามตัวที่สามค่ะอุ้ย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 กินกินแล้วกินแล้วนี่ตัวที่สามพี่น้องปลาเมียไข่พร้อมอืออือหือได้กันคักๆโลเด้อบัดนี้พากันเอาคักๆโลด
เอาเลย
ปลากำลังมาแล้วพี่น้องเอ้ยผลของเฮาถ้ามือเฮาสิได้บ่
เกี่ยวเกี่ยวเหยื่อใหม่ปุ๊บติดเลย
โอ้ติดเลยเหมือนกันเหรอเนี่ยเอาคนแต่บังเด้อคนกำลังตอดต่อมาตอดตอดยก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 
ตอดแล้ว เดี๋ยวของเราตอดแล้วค่ะ
มายกเลยยกเลย
ยกเลยเหรออุ้ยยกเลยเหรอ
เออยกเลยนี่ไง
อุ้ยอุ้ยจับให้หน่อยจับให้หน่อยจับให้น้องหน่อย
ยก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 เอา
อื มได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สวยมากเลย
สวยสวยสวยนี่
เอาทันไหมนี่
เอออุ้มหลุดเหรอ
อืม
ไม่เบ็ด
อ๋ออ่า
เบ็ดมันย่น
คุณของเงากำลังมาแล้วพี่น้องคุณพี่นาเตรียมรับมือแล้วนะตอดอีกแล้วนะ
เหรอตอดแล้วเหรอ
ของน้องตอดแล้ว
อ๋อตอดแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลง
ของน้องตอดแล้ว
ตอดแล้วใช่ไหม
ตอดแล้วตอดแล้ว
ยกเลยยกเลยยกเลย
ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้ว
ยกยกยก
อุ้ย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 เอาให้น้องนะเอาให้น้องนะโอ้ยกี่ตอดหลายๆค่ะจับมือเดียวพี่น้องเอ้ยทำไมอยากให้พี่น้องหัวไม้ยังบ้า
เอา อ่า
ปลากินดีมากเลยพี่อุ้มเอ้ยพี่อุ้มเอาแล้วนะไปเลยพี่นาพี่นาปลากินแล้วพี่นาได้อีกแล้วพี่น้องพี่นาเอาไม้ออกหน่อยเดี๋ยวโอ้ยมันไม่กินแล้วอุ้ยใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้อะปูม้าค่ะแล้วแล้วโชว์หน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อย <laughs> โอเคเดินเดินจะมาได้ข้างแล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วนี่ค่ะอือหือปูใหญ่ค่ะพี่น้องนะปูใหญ่ค่ะนี่ค่ะอู้ใหญ่แฮงปลาเริ่มกินแล้วค่ะพี่น้องค่ะอืมได้เบิดทุกคนเลยค่ะชอบพี่น้องเขาในเด้อ
เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องพี่น้องมาอีกแล้ว
ไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ดึงเอาดึงเอาพี่น้องเลย เอา
ดึงเอาดึงเอาเลยเราพี่อุ้มอ่ะ
เออ ดูดิ เขาประกันได้ประกันอุ้ยแต่ปลายังไงเลย
ไม่ใช่ยังไงไม่ใช่ ไม่จริง
มาแล้วนี่ว่าเอาแล้วเหรอ เห็นไหม ไปคาตรงนั้นแล้วก็ตกจริง น่ะ เขาได้แล้วเขาได้แล้ว ค่ะ
ขอให้พี่น้องน้องโตกล้องให้เราด้วยเด้อ ผมไม่ตัดต่อแล้วนี่ ได้เลย
โอ้ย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  ได้ปลาตะน้อย เอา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 
นาลูกค้าแต่ยังใหญ่ยืนตกวิ่ง บอกใจหมด พี่น้องแต่ตัวใหญ่ขนาดนี้
มองไปคิดนี่เด้อ
นี่ดูพี่นาดูในของพี่นา
เออเออเออ
เออเห็นไหม
เฮ้ยพี่นาพี่นาจับให้น้องหน่อย
อุ้ยอุ้ยตายตกตกแล้ว
พี่น้องเขาได้ ว่าหันเบ็ดเกี่ยวกันปลาก็เลยได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ปลาพี่อุ้มเฮียแล้วมึง
บอลเดี๋ยวยกดิเนี่ยบอลเนี่ย
โยโยโยเดี๋ยวพายมึงพี่อุ้มอึ๊บ
เนื้อปลามันก็เละหมดเลยไงปลาร้ามันก็น้ำมันข้นไง
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวจะพายมึงพี่อุ้ม
ข้นมันก็แซ่บไง
ว่าหันปลาเฮียแต่พี่อุ้ม ว่าหันปลาพี่อุ้มเฮียประมาณสองโลนี่แหละค่ะ
มาตรงนั้นอย่าเพิ่งนะ หายไปอ่ะ
อือฮึ
เออหายไปเกือบสองโลเห็นไหม